สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน เราก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเรามากันที่เรื่องแรกนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยได้มีการแถลงการยืนยันนะครับว่าเกมในศึกยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ที่เราเนี่ยจะบุกไปเยือนเชริฟเนี่ย ในวันพฤหัสบดีจะทำการแข่งขันตามปกตินะครับ ส่วนโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เลื่อนกันไปในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของแอนโทนีครับล่าสุดเนี่ยทางแอนโทนีก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เปิดเผยนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ความรู้มากมายจากการพูดคุยกับทางคริสเตียโนโรนัลโดครับ senior ของทีมนะฮะซึ่งแอนโทนีก็บอกว่าหลังจากที่เขาย้ายมาร่วมทีมแมนยูได้เพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ย แล้วก็ได้มีการสัมผัสการพูดคุยร่วมฝึกซ้อมกับโรนัลโดเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรมากมายจากสิ่งต่างๆนะครับที่เขาต้องการนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการโยงไปในเรื่องของขุมกำลังภาพรวมของทีมด้วยนะครับ ขุมกำลังภาพรวมของทีมเนี่ยตอนนี้บอกว่ามีคุณภาพสูงมากๆนะครับ แล้วก็สามารถก้าวเข้าไปข้างหน้าได้แบบต่อเนื่องเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งนะครับมีอนาคตที่สดใสนะครับส่วนในเรื่องของสไตล์การเล่นเนี่ยทางแอนโทนีบอกว่าเขาก็จะพยายามเล่นแบบ entertain คนดูต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเล่นสไตล์แบบนี้อยู่บ้างนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่ต้องห่วงนะครับเขายัง entertain แบบนี้นะฮะใช้ skill นะครับใช้ความเร็วในการหลอกล่อคู่แข่งเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ที่เขาเคยทำมานะครับและในส่วนประเด็นเกี่ยวโยงกับทางคริสเตียโนโรนัลโดครับมีประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องของพี่โดเราเนี่ยนะครับโดนแฟนบอลแฟนผีนี่แหละนะฮะได้มีการทำรูปภาพแซวนะครับ เนื่องจากว่าโรนัลโดเนี่ยไร้สกอร์แล้วก็ไร้แอสซิสต์มา7เกมติดต่อกันนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโดนแซวว่าเป็น CR7 007 นะครับ ก็คือ0ประตู0แอสซิสต์จาก7เกมนะครับทำให้แฟนผีเนี่ยก็มีการทำรูปภาพล้อเลียนหรือว่าแฟนบอลนี่แหละทำรูปภาพล้อเลียนกันไปนะครับสถิติก็ไม่ดีจริงๆนะครับสำหรับโรนัลโดนะครับโอกาสเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับด้วยพอได้รับเนี่ยก็ยังกดสกอร์ไม่ได้แล้วก็แอสซิสต์ไม่ได้อีกนะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของโรนัลโดแล้วก็ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางโรมาโน่มีการให้ข้อมูลกันออกมาเนี่ยโรมาโน่นักข่าวคนดังเนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้ทำเรื่องของทำให้ห้องแต่งตัวเนี่ยมันแตกแยกนะครับ คือถึงแม้ว่า เขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในยุคของทางเทนฮากก็ตามนะครับเป็นตัวจริงบ้างเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังบ้างนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังเป็นมืออาชีพนะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ทำตัวแบบว่าเป็นพวกแบบตัวไวรัสนะที่พอไม่ได้รับโอกาสก็ไปเป่าหูคนอื่นนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ห้องแต่งตัวเนี่ยมันแตกแยกนะครับคือเรื่องนั้นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีกระแสข่าวว่าต้องการย้ายทีมเจ้าตัวก็ไม่ได้แบบว่าทำให้ห้องแต่งตัวเนี่ยมันเดือดร้อนไปด้วยนะครับสิ่งต่างๆก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆหลังจากการมาของเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็เรื่องของการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าคือมันยังมีมุมมองนะครับบางมุมมองอาจจะมองว่าตอนนี้นะครับทางแมนยูเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโปรแกรมในลีกนะฮะกำลังชนะแบบต่อเนื่องแต่ว่าดันมาเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนนะครับอาจจะมองว่าคือกำลังอยู่ในช่วงแบบต่อเนื่องนะครับการที่มาเว้นวรรคกว่านี้มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความต่อเนื่องก็ได้แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับเนื่องจากว่า อาจจะทำให้นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บบางรายเนี่ยกลับมาลงสนามได้นะครับในเกมนัดถัดไปนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนื่องจากว่าโปรแกรมในช่วงสัปดาห์นี้นะครับไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับแถมทั้งยังมีเวลาเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับจากเกมนัดล่าสุดที่เราแพ้โซซิดัดเราก็เอาสิ่งนี้ไปแก้ไขกันไปปรับปรุงกันแล้วก็ได้มีเวลาพัฒนาทีมต่อไปด้วยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายซะทีเดียวนะครับเรื่องของการเลื่อนการแข่งขันนะครับนะ โอเคประมาณนี้ครับเราก็อาจจะต้องรอในรายของมาร์ซิยาลอย่างเงี้ยนะครับที่ตอนนี้ก็มีคนถามหาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีนักเตะอีกหลายคนที่หายหน้าหายตาไปก่อนเกมก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายกันครับก็เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเป็นข่าวกอสซิปที่เอามาฝากกันนะครับ มีแหล่งข่าวจากอิตาลีนะครับมีการเล่นประเด็นเกี่ยวกับมาคาส แรชฟอร์ดเชื่อมโยงกับ chelsea นะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยสัญญาก็ยังมีอยู่กับทางแมนยูนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยสุ่มเสี่ยงเรื่องของการที่จะย้ายออกเพราะว่าสัญญาเหลือน้อยนะครับทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยพอเห็นช่องว่างช่วงนี้ก็อาจจะเข้ามาทาบทามก็ได้ หนึ่งในนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็น chelsea นะครับตามรายงานจากลาริพับลิก้านะครับสื่อของจากอิตาลีนะเป็นข่าว gossip นะฮะย้ำกันก่อนนะครับ ว่ากันว่าเจ้าของทีมคนใหม่ของทาง chelsea ก็มีเงินเหลือๆอยู่แล้วนะครับเรื่องของการทุ่มทุนทั้งไปดึงพอเตอร์เข้ามานะครับจ่ายค่าชดเชยไปสูงมากๆนะครับแล้วก็มีการดึงนักเตะหลายคนมาอีกนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทุ่มงบมหาศาลนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าการซื้อนักเตะรอบหน้าก็น่าจะมีการคาดว่าทุ่มหนักอีกเหมือนเดิมซึ่งแรชฟอร์ดเนี่ยถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายคนนั้นที่ chelsea แล้วก็ท็อดด์โบลี่เนี่ยให้ความสนใจ ว่ากันว่าทาง chelsea เนี่ยมีการเตรียมประเคนค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับแรชฟอร์ดอยู่ที่ประมาณ 10.5 ล้านปอนด์ต่อปีได้เลยนะครับถือว่าสูงมากๆนะฮะแต่ถึงแม้ว่าทางฝั่งอิตาลีเนี่ยจะมีการเล่นข่าวออกมาแบบนั้นครับส่วนสื่อฝั่งอังกฤษเนี่ยยังเชื่อกันว่าทางแรชฟอร์ดเนี่ยน่าจะอยู่กับทาง Manchester United ต่อไปลำดับความสำคัญก็คือเขายังแฮปปี้ดีกับทางแมนยูนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยไม่น่าจะมีการปล่อยแนวรุกให้กับคู่ลีกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันซึ่งการยื่นพวกแนวรุกให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยในลีกด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่ผลดีอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะมาทำร้ายเราในภายหลังก็ได้ครับเรื่องของการที่ปล่อยนักเตะแบบนั้นไปนะครับแล้วก็ฝั่งของสื่ออังกฤษเนี่ยก็เชื่อว่า chelsea เนี่ยน่าจะไม่สนใจในรายของแรชฟอร์ดด้วยนะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยนะครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งทีมนะที่ให้ความสนใจก็คือในรายของแอตมาดริดนะฮะทีมดังจากลีกสเปนก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงเหมือนกันแล้วก็เปเชนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวอย่างหนักเหมือนกันด้วยนะครับ โอเคก็รอดูสถานการณ์ของแรชฟอร์ดในช่วงตลาดรอบหน้านะครับว่าจะลงเอยอะไรอย่างไรแต่ว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับที่แรชฟอร์ดจะอยู่กับแมนยูต่อไปแบบยาวๆนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยนะฮะก็มีประเด็นน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ มีรายงานกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยเตรียมลงตลาดซื้อขายนักเตะในเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูก็พยายามมองหาแบ็คขวารายใหม่เข้ามาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซึ่งข่าวหนักสุดที่มีความเป็นไปได้สูงสุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบกันดีครับว่ามีในรายของจูเลียนเทมเบอร์แต่ว่านักเตะไม่ได้เลือกย้ายมาก็เลยทำให้ไม่ได้มีข่าวเชื่อมโยงกับแบ็คขวาแบบต่อเนื่องแบบจริงจังอีกเลยตั้งแต่มีข่าวกับทางจูเลียนเทมเบอร์ซึ่งตอนนี้มีข่าวอีกครั้งครับกับทางซานติอาโกอาริอาสนะครับซึ่งเป็นแบ็คขวาชาวโคลอมเบียวัย30ปีครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางอาริอาสเนี่ยก็มีการยกเลิกสัญญากับทางแอตมาดริดไปนะครับคือทางนักเตะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไร้สังกัดนะครับแล้วก็ยังไม่มีที่ไปแหละนะฮะแล้วก็แมนยูเนี่ยก็เตรียมที่จะไปดึงตัวทางอาริอาสเนี่ยมาเป็นตัว backup ให้กับเดียโกดาโลนะครับ มันก็เลยเป็นการชี้ว่าอนาคตของอารอน บิซาก้าเนี่ยคงน่าจะเป็นส่วนเกินแบบ 100% เต็มไปแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงตลาดช่วงมกราคมนี้นะครับนี่คือ รายงานเกี่ยวกับตำแหน่งแบ็คขวาที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงนะซานติอาโกอาริอาสนะครับขณะเดียวกันครับปีกดาวรุ่งของทางอาแจ็กอย่างฟานอักเซลดองเกนเนี่ยนะฮะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า คือเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยการที่เขาเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่า Manchester United ไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกรอบหนึ่งนะฮะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ว่า เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตเขาไม่สามารถตอบได้นะครับซึ่งดาวรุ่งรายเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจเทนฮากนะครับหวังว่าเทนฮากเนี่ยจะสามารถพา Manchester United เนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับภาพรวมคือเจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้ดีแหละกับทางอาแจ็คนะครับแล้วก็ยังมีสัญญาอยู่นะฮะส่วนเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบเริ่มต้นเจรจาด้วยนะครับการให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็คล้ายๆกับแอนโทนีเนาะเรื่องของการที่ถ้าเกิดทางเอริกเทนฮากต้องการหรือว่า สนใจอะไรอย่างไรเกี่ยวกับการไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ คือในรายของอินโตนี่หรือว่าในรายของลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยเคยเกิด ขึ้นมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะส่วนในรายของจามาล โมเซล่าครับ wonderkid ของทางบาเยิร์นเนี่ยมีข่าวล่าสุดนะฮะข่าวล่าสุดครับเชื่อมโยงไปที่ Liverpool แล้วก็ Manchester United นะครับซึ่งทางมูเซล่าเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าเขาเนี่ยก็ไม่ปิดโอกาสเรื่องของการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอกาสเปิดกว้างมาก ภาพรวมคือเจ้าตัวยังแฮปปี้ดีกับทางบาเยิร์นแหละแล้วก็อยู่กับบาเยิร์นมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็ชื่นชมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแล้วก็อนาคตเขาก็ไม่มีใครรู้ครับว่าเขาจะได้ย้ายไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับซึ่งทีเนี้ยในช่วงที่ผ่านมาแมนยูแล้วก็ Liverpool เนี่ยก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกิดนักเตะมีความสนใจมีความต้องการเนี่ย ทาง2สโมสร2ทีมเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้ามาดึงตัวทันทีส่วนเรื่องของชัวฟิลิกปิดท้ายกันครับก็หลังจากที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาชัวฟิลิกมีข่าวกับแมนยูอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางชัวฟิลิกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับการที่เขาเองเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทราบอะไรลึกซึ้งสักเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องของการย้ายทีมหรือว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของประธานสโมสรที่ต้องรับมือกับมันนะครับเอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยเขาก็ยังแฮปปี้ดีกับทางอยู่กับทางแอตมาดริดนั่นแหละนะครับแล้วก็การที่เขาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนอยู่นะครับก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับรุ่นพี่ร่วมชาติหรือว่า นักเตะอย่างพวกเดียโกดาโลนะครับรวมไปถึงในรายของคริสเตียโนโรนัลโดรุ่นพี่ร่วมชาติด้วยนะครับ อย่างเช่นในรายของบรูโน่เนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าเขาก็มีการทักหากันโดยตลอดนะครับมีการเจอกันครั้งล่าสุดก็คือเกมอุ่นเครื่องก็มีการพูดคุยกันมีการส่งข้อความหากันโดยตลอดนะครับมันเป็นแบบว่า เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการกล่าวชมบรูโน่ด้วยว่าเป็นนักเตะชั้นยอดจริงๆนะฮะ นี่คือประเด็นเกี่ยวกับชัวฟิลิกกับแมนยูนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ